สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากคลิปที่ผมเล่น Chord เพลงหยุดไว้นะครับซึ่งเพลงนี้ก็จะมีท่อน intro ที่น่าสนใจ เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันแบบช้าๆนะครับก็จะเริ่มจาก Chord C major เซเว่น เรียงกันแบบนี้ช่องเจ็ด แปด เก้าไล่ขึ้นไปนะครับสายตั้งแต่สายล่าง แล้วก็นิ้วโป้งกดเบสตัว C ไว้ จะได้ Chord แรกแบบนี้นะครับ ก็ก่อนจะเข้า Chord ก็เอานิ้วชี้ขึ้นมาเล่นสายสามที่สายสามนะครับช่องเจ็ดดีดหนึ่งครั้ง hammer on ไปเก้า เจ็ด เก้า นิ้วกลางลงมาแปด ซ้ำสายสามทีหนึ่งแล้วก็เล่นสามสายล่างพร้อมกับ เบส ตบซ้าย แล้วก็เบสเบิ้ลสองครั้ง แบบนี้นะครับ หลังจากที่เบิ้ลเบสปุ๊บก็เล่นเมโลดี้เหมือนตอนเข้าเพลงเมื่อกี้ มี hammer on นะครับแล้วแต่ว่าตรงโน้ตช่องแปดเนี่ยให้ ใช้วิธีการเล่นโดยการดีดลง ดีดลงนะครับสายเดียวพร้อมกับตบสายไปด้วยตรงนี้จะยากหน่อย จะได้เสียงนี้ มีการตบแล้วก็มีการดีดลงไปพร้อมกัน แล้วก็นิ้วก้อยมาตรงนี้นะครับช่องสิบ นิ้วชี้ทาบอ่ามาดู Chord นี้กันนะครับ Chord นี้ Chord ที่สอง B minor เซเว่น จะเป็นฟอร์มนี้ นิ้วชี้ทาบที่ช่องเจ็ดไปนะครับ อ่าต่อจาก Chord แรกนิ้ว นิ้วก้อยจะอยู่ที่ช่องสิบนะครับ หลังจากที่เล่นโน้ตนี้ปุ๊บลงเบส ตบสาย เบิ้ลเบสสองที เล่นสายสองอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สายหนึ่งสายสอง เล่นมาทั้งหมดเลยฟอร์มเดิมตอนนี้จะเป็น Chord A minor เซเว่น สายสองนะครับ ลงเบส ตบสายพร้อมกับเล่น ตบสายพร้อมกับดีดให้โดนสายสอง แล้วก็เล่นสามสายล่างไปเลยนะครับตอนนี้นิ้วชี้ก็ทาบ ช่องห้าไปให้ครบทุกสายไปเลย เล่นสามสายล่างพร้อมเบสนะครับซึ่งเบสตรงนี้จะเบิ้ล แบบนี้ อ่าแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวนิ้วก้อยจะขยับไปช่องเจ็ดเบสทีนี้ก่อน ตอนที่นิ้วก้อยเล่นช่องเจ็ดเนี่ยให้ตบสายนะครับแบบนี้ จะยากหน่อย เบสซ้ำที่หนึ่งก่อนจะเป็น Chord นะครับ อ่าเดี๋ยวเล่นตั้งแต่ Chord A minor ดีกว่า จบที่ Chord G major เซเว่น เริ่มใหม่นะครับเหมือนเดิม แต่ว่าตอนเริ่มเนี่ยก็ ที่โน้ตตัวนี้ก็ให้ตบสายไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ตอนจบเลยรอบที่สอง ให้จับเป็น G ธรรมดาไปเลย จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับในท่อน Intro คราวนี้มาดูในส่วนของการเล่น Chord นะครับ ผมยกตัวอย่างจากในท่อนแรกเลยละกันท่อน verse แรก ที่ผมเล่นไว้ในคลิปนะครับก็จะเป็นแบบนี้จับ C major เซเว่น ฟอร์มนี้นะครับไม่ต้องทาบก็ได้นิ้วชี้กดที่สายห้าสายเดียวช่องสาม ก็ เล่นสายสอง สาม สี่พร้อมกับเบส ก็คือ อ่าหลังจากที่ เบิ้ลเบสตัวนี้นะครับนิ้วชี้ขยับขึ้นมาเล่นเบสสายบน แล้วก็ลงมาเล่นสายสายห้าเหมือนเดิมพร้อมกับเล่น สามสายนี้ B minor เซเว่น ก็ pattern เมื่อกี้เลย A minor เซเว่น pattern เดิมนะครับแต่ว่าในห้องนี้จะมีสอง Chord คอร์ดที่สอง ดี ไนน์ G major เซเว่น อ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะครับ ก็สำหรับในการเล่น Chord นะครับก็ประมาณนี้ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวลองดูตามอีกคลิปหนึ่งที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ